คำเตือน คลิปนี้สร้างเพื่อผู้ใหญ่ ทำเพื่อความบันเทิง เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับ มาพบกับผมเซียนโก๊ะ โต๊ะสะเทือนประจำวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับเกมค่าย พี จี กันเช่นเคยนะครับ ผมก็พกทุนมาที่ สองหมื่น บาท เรามากันที่เกมหนังสือปริศนาของอียิปต์กันนะครับ วันนี้ทุน สองหมื่น ไปกันที่เบ็ดสี่สิบก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมล้างหน้าไปก่อนสักสามสิบสี่ เปิดหน้าเสือก่อน หมดสามสิบสี่เดี๋ยวผมซื้อให้ดูเลย เรามาดูกันว่าเราจะบวกหรือเปล่า เฮ้ย เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ อียิปต์ อียิปต์ อ้าว เรื่อง ไม้ ไม้เท้าไขว้กันสวย ผมว่าแล้วมันต้องมา ไหลเปล่า ไหลเปล่า โอ้โห โอ้ย ไหล อ้าว ไหลเฉย ฮ่อ ฮ่อ ตับ โป้ง เป้ง โป้ง ป้าง สวย สิบแถวแรกมาอีกครับ โอ้โห โคตรสวย อ้าว ไม่มาเลย พูดดักไว้ไม่ได้เลย สวย ไหลเปล่า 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 อุ้ย ไหล อ้าว ยังไง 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 เอาสิบแถวสามอีก โอ้โห เปลี่ยนเป็นคิวอีก ไหลยาวครับ เปลี่ยนเป็นคิว อ้า อ้า โอ้โห วายสามแถว อย่างนี้เละ ฮือ สองพัน นอนเนาะ อืม มาก่อนเลยครับ โอ้โห ล้านเลยพี่ บอกแล้ว สองพันสอง โอ้โห เน้นๆครับ นี่ขนาดยังไม่เข้าฟรีนะครับนี่ โอ้ มาเลย ขอใครอยากเล่นเว็บเดียวกับผมนะครับ ยูฟ่าไลฟ์สองสี่ เอช อาร์ นะครับ มีโปรโมชั่นมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะคืนยอดเสียสูงสุด สองหมื่น บาทต่อเดือน รับได้ทุกวันที่ สิบห้า และวันสุดท้ายของเดือนนะครับ และยังมีโปรโมชั่นอีกมากมายเลยนะครับ ลองสอบถามเขาดูนะครับ ไปต่อ เฮ้ย เสกเสย อ้า พี่เสกก็มา อ้าว เจแถวสอง สวย ไปต่อเปล่า สิบแถวแรก โอ้โห สิบแถวแรกมายาว สิบแถวแรก โอ้โห เหลืออีกสองหมุนเดี๋ยวผมซื้อให้ดูเลย น่าจะแตกดีอยู่ เฮ้ย สามพัน โอ้โห ไปเลยครับ ไม่ต้องคิดเยอะ เอาไงดี สุ่มดีไหมนะ จะสุ่มหรือจะอะไรดี เราต้องไปเลยครับ ลุ้นระทึก ลึกลับกันดีกว่า ว่าจะได้เท่าไหร่ อุ้ย สิบหมุน สิบหมุนกับคุณเท่าไหร่ โอ้โห คูณสิบ เอาเรื่อง สิบหมุนกับคูณสิบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันมันจะจ่ายหรือเปล่า เปิดแรกมายังครับเปิดสองมาก็ยังอีกเช่นเคยเปิดสามมาต้องมาแล้วครับป้าพอให้สิบแถวแรกหุย หุยสองพันหก สิบแถวแรกอีกโอ้ยยาวอย่างนี้ยาวแน่เคแถวแรกโอเคแถวแรกโอ้โห มาก่อนครับสามพันสี่แค่นี้ก็ได้ทุนคืนแล้วนะกำไรสี่ร้อยด้วยเนี่ย โอ้โหซื้อสามพันเป็นสี่สิบ จัดไปเหลืออีกหกหมุนยังไงหกหมุนนี้ ปั๊บโอ้มาเปล่าเสกเปล่า เอ้ยเสกโอ้ เสกตัวที่ไม่มี จบกันพี่เสก เอ้ยเอ้ย อ้าวอ้าวอ้าวไปต่อไปต่อ ขอเจแถวสองได้ไหม โอ้ย เจ็ดมาอีกเจ็ดร้อยสี่สิบ ไปดูกันครับอีกสองหมุนยังไง สวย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  โอ้ย สี่พันโอ้ ได้กำไรอยู่นะครับได้กำไรอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเลยนะ มันเล่นไป เดี๋ยวผมมาลองเพิ่ม bet ร้อยเลย ไปที่สิบหมุนก่อนล้างหน้ามัน ปาบปาบเฮ้ย bet ร้อย bet ร้อยยังไง bet ร้อยยังไง bet ร้อย bet ร้อยอือหือเฮ้ย bet ร้อยมาดี สวย มาไหมมาไหมเอ้ยอ้าวไหลดีอยู่นะ bet ร้อยไหลดีอยู่นะเคแถวแรก ไหลดวงตาเลย ไม่เสก ไหลไหลอยู่นะไหลอยู่นะ เฮ้ยเสกอุ้ยเสก เสกเป็นตัวหมาป่าอย่างนี้ ไหลเปล่าเฮ้ยเสกอีก อ้าวนิ่มอย่างนี้ bet ร้อยเลยนะ สิบแถวแรกโอ้ย เอาเรื่องอยู่นะพันหนึ่งร้อยไปเลยครับช่วงชุลมุนเจ็ดพันห้า ไปดูมันจะจ่ายหรือเปล่า เราจะสุ่มดีไหม หรือเราจะยังไงดี สุ่มเลยแล้วกัน bet ร้อย ดูกันว่ามันจะให้เท่าไหร่ อุ้ยสิบหมุน กับคูณ โอ้โหกับคูณหนึ่ง จบละ จบละเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าจะจบจริงไหม เอ้าเปิดแรกมาสวย ไหลบอกขอไหลๆหน่อยดิ สิบหมุนเอ้า มา มาดวงตาไหมโอ้ย ยังไงยังไงเฮ้ยโอ้โหวายมาอีก โอ้โหคูณสี่เองอะ ตัวเดียวกันไปเลย อื อืม ยังไงยังไงสวย โอ้ไม่ไหลเลย ได้มาพันหนึ่งเอง จะได้คืนไหมเนี่ย สงสัยเจ็บไม่จำต้องซ้ำอีกรอบแล้วมั้ง ผมว่า ยังไงยังไง โอ้ยังไงเคแถวสอง โอ้โห พอไหลๆหน่อย อียิปต์นี่ไงซิปอุ้ย อืมดอกนี้มาอยู่ โอ้โหขาดทุนย่อยยับ อลังการงานสร้าง ขาดทุนเสย เจ็บไม่จำ ขอล้างหน้ามัน อ่า ล้างหน้ามันก่อน จึ๊บ ช่วงชุลมุนไปเลย อ่ามาดูกันมันจะจ่ายไหมเบ็ดร้อยเนี่ย ซ้ำแล้วนะผมซ้ำแล้วนะ ซ้ำแล้วนะลุ้นระทึกลึกลับไปต่อ ว่าจะได้กี่หมุน อุ้ย มาแล้วคูณเยอะๆคูณเยอะๆไว้ก่อน โอ้คูณห้าไปอีกห้าหมุน จบละ สงสัยจะขาดทุนย่อยยับ หรือเปล่า เออเจเปลี่ยนเป็นเจ โอ้โห จบละ สงสัยขาดทุนย่อยยับ ขาดทุนย่อยยับหรือเปล่ามาดูกันฮึบ โอ้ ไปเจ็บโอ้ยหมุนเดียวหมุนเดียวเองโอ้ จบ จบกัน จบกันความฝันที่สร้างมา จบกันสงสัยเจ็บไม่จำซ้ำอีกรอบนึงแล้วกัน ไปดูกัน ยังไง หมดก็หมดแล้วนะรอบนี้ โอ้โหสองหมื่น อืม เราต้องไปให้สุดไปกันเลย น้องนิ่งน้องนิ่งน้องนิ่งอุ้ยสิบห้าหมุน คูณร้อย อุ้ยคูณห้าได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ดูกันยังไงสิบห้าหมุน อืมหมุนแรกสวยไหลดีมากหมุนแรกเสกด้วยบาปเขาให้ อืมเสกอีก ไม่พอใจเสกอย่างเดียวเลย แปดร้อยสี่สิบเปิดแรกมาก่อน เอาหมดครับโอ้โห หน่อย เออ นิดๆหน่อยๆก็เอาเอาหมด ไหลๆหน่อยไหลๆหน่อย โห ไม่ไหลเลยอ่ะ โอ้จบละ จะไม่จ่ายเลยเหรอ กินไปเยอะแล้วนะกินไปเยอะแล้วนะ โอ้โห จบละคูณสิบเอ็ดยังไงเสกแล้วด้วยโอ้ยเป็นสิบ เอ้า โอ้โห เสกไม่เชื่อมกัน ให้ตายเถอะโรบิน ป๊าบเออ นี่สวยอยู่สิบเป็นสิบสิบได้ไปต่อ โอ้โห จบกัน จบกันความฝันที่สร้างมา หมดครับเรียบร้อย สุดสุดสุดเหลือเกิน สุดเหลือเกิน เราไปลองแม่งไปสี่ร้อยเลยเอ้ยไปสองร้อยเลย ดูดิมันจะจ่ายไหมอ่ะ หมุนนอกด้วยเอา เออ มาดูกันมันจ่ายไหมเอาไปสองร้อยนะเอา ประชดรักเลย ประชดรักเลยเอามันจะจ่ายแล้วเหรอ อ๋อ หรือมันจะเข้าให้เองหรือมันจะยังไงของมัน ผมยังไม่เข้าใจเลย เอา อืม อืมเป็นหมู จบเลย จบละ จบแล้ว เข้าฟรีสิ ฟรีสิ อ้าว สิบแถวแรก โอ้ จบละ ชีวิตอีบัวไหลจบแล้วครับ โอ้โห จบจริงๆ วันนี้สงสัยจะบวกกับสิบล้อ อืมหรือเปล่า เกมยังไม่จบครับหรือเปล่า อืม ไม่ต้องหรือเปล่าละน่าจะใช่ อืมไปสี่ร้อยเลยอืมอืม ตับ โอ้เรียบร้อยครับสรุปแล้ว เกลือครับเค็มปี อุ้ย ยังไงยังไง ยังไง หมับโอ้โหยังมาอยู่ โอเคแถวแรกโอ้โห อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว เอายังไงยังไงยังไง จึ๊บ เออ จึ๊บ เออนิดนึงนิดนึงก็ยังดีเออ นิดนึง เอาเสกเสกอะไร เสกตัวที่ข้างหน้าไม่มีอย่างสวย อืม เรียบร้อยดีครับ โอเคครับ ผมก็ขอฝากเว็บ ยูฟ่าไลท์ สองสี่ เอช อาร์ ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเขาหาว่าตอนเสียไม่อยากลงกันเลย อ่ะ เดี๋ยวผมก็ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็แนะนำมาได้นะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ